มาทำเมนูจานพาสต้ากันบ้างนะครับพาสต้าสูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรคลาสสิกที่มีชื่อว่าอามาทิชาน่านะครับอามาทิชาน่าเนี่ยครับปกติแล้วจะเป็น base ซอสมะเขือเทศ แต่เอกลักษณ์ของเขาจุดโดดเด่นของเขาก็คือว่าเขาจะมีส่วนประกอบของเบคอนอยู่ในนั้นด้วยครับและสำหรับอามาทิชาน่ามายเวย์นะครับเราจะใส่มากกว่าเบคอนครับ คือนอกจากที่ผมจะใส่เบคอนแล้วนะครับผมก็จะใส่อันนี้เป็น Italian sausage ครับ Italian sausage ก็จะเป็นไส้กรอกสดที่ด้านในเนี่ยยังมีลักษณะที่ดิบอยู่นะครับเราจะตัด ส่วนที่เป็นเปลือกภายนอกของเขาเนี่ยนะครับออกครับผม แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม นอกจากไส้กรอกอิตาเลียนนะครับหรือ Italian sausage แล้วผมก็ยังจะมีไส้กรอกสไตล์สเปนนะครับอันนี้เป็น Spanish sausage ที่มีชื่อว่า chorizo นะครับเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับผม น้ำมันครับผม เป็นน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้นะครับวันนี้ผมใช้น้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่หมูทั้ง3อย่างของเราลงไปนะครับ เบคอนครับ Italian sausage chorizo ครับ เราผัดนะฮะประมาณสัก 3-5 นาทีครับ ใช้ได้แล้วนะครับผมจะเอาตัวหมูเนี่ยออกมาพักก่อนฮะ ในหม้อใบเดิมนะฮะน้ำมันตรงนี้นะครับที่เราได้จาก การผัดตัวเนื้อหมูทั้ง3อย่างของเราเนี่ยนะครับเราลดไฟครับผม ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ใช้ไฟต่ำๆนะครับผม ผัดให้หอมใหญ่เนี่ยมีลักษณะที่นุ่มและก็ใสดีครับกระเทียม2กลีบครับผม ใส่ลงไปด้วยครับ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศลงไปซึ่งวันนี้ผมใช้เป็นแบบกระป๋องนะฮะ แต่ภายในกระป๋องเนี่ยครับเขาจะมีมะเขือเทศเป็นแบบทั้งลูกครับผม พอเราใช้มะเขือเทศทั้งลูกนะครับเราจะช่วยเขานิดนึงโดยการใช้กรรไกรนะครับตัดครับใส่มะเขือเทศที่เมื่อกี้เราสับๆไว้นะฮะลงไปครับ เติมน้ำสะอาดลงไปครับ ประมาณ1ถ้วยตวงครับ หลังจากที่เราเติมน้ำสะอาดลงไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเราจะใส่โหระพาอิตาเลียนนะฮะเราใส่ลงไปทั้งก้านเลยครับแบบนี้ครับใบกระวาน1ใบครับอันนี้เป็นใบไทม์นะฮะ เราลูดลงไปครับ ผมก็จะใส่ตัวเนื้อหมูที่เมื่อกี้เราแยกไว้เนี่ยนะครับเราใส่กลับลงไปครับ แล้วเราก็เคี่ยวซอสของเรานะครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับ เอาละระหว่างที่เราเคี่ยวซอสนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต้มเส้นพาสต้ากันนะฮะต้องบอกว่าเป็นเส้นพาสต้ารูปแบบไหนก็ได้ครับจะเป็นเส้นยาวก็ได้จะเป็นเส้นที่เป็นข้อก็ได้นะครับแต่จะต้องเป็นเส้นที่ไม่เล็กมากเกินไปครับสาเหตุที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าลักษณะของตัวซอสคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่า เขามีลักษณะที่ค่อนข้างข้นครับ ถ้าเราใช้เส้นที่เล็กมากเกินไปอย่างเส้นคาเปลลินี่หรือ angel hair อย่างเงี้ยครับ เวลาที่เราตักขึ้นมาซอสจะไม่สามารถเกาะเส้นได้นะครับ วันนี้ผมจึงขอเลือกใช้เป็นเพนเน่ริกาเต้หมายเลข 19 นะครับ ซึ่งเส้นเพนเน่เนี่ยนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือว่าลักษณะการตัดเส้นของเขาครับจะตัดเป็นทางฉลับนะครับ มองลงไปที่ตัวเส้นใกล้ๆนะครับ จะเห็นรอยริ้วครับ เวลาที่เรานำไปคลุกกับพาสต้าซอสเนี่ยครับ จะทำให้ซอสเนี่ยเกาะเส้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ใส่ลงไปเลยครับ ในการต้มเส้นให้ได้ระดับ al dente นะครับสำหรับเพนเน่นะครับ เราใช้เวลา 10 นาทีครับ ในระหว่างนี้นะฮะเราก็เคี่ยวซอสต่อครับผม จะสังเกตนะครับว่าซอสของผมก็จะข้นขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะตักส่วนประกอบของตัว ใบกระวานออกนะครับ แล้วก็ เจ้าโหระพาอิตาเลียนนะฮะที่เมื่อกี้เราใส่ลงไปเราจะเอาออกมานะครับ ปรุงรสด้วยพริกไทยครับผม เกลือครับผม สำหรับเครื่องเทศอื่นๆ อย่างปาปริก้าคาเยนอะไรอย่างนี้เราไม่ใส่นะครับ เนื่องจากว่าในตัวไส้กรอกโชริโซ่เนี่ยเขาก็มีเครื่องเทศมากอยู่แล้วครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ได้แล้วครับผม เส้นพาสต้าของผมก็ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับก็คนครับผม ปิดไฟยกออกจากความร้อนครับ พาสเล่นะฮะอิตาเลียน โรยครับ พาร์มาซานจะเป็นชื่อเรียกในสไตล์ของอเมริกันนะครับ ถ้าชาวอิตาเลียนเนี่ยเขาจะใช้ชีสที่ชื่อว่าพาร์มาเจียโนซึ่งเป็นตัวเดียวกันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คือเมนูพาสต้าจานคลาสสิกในรูปแบบของพลครับพาสต้าอะมาทิชาน่ามายเวย์ครับ แฟนๆ YouTube ผู้รักในการทำอาหารนะครับ ไม่อยากพลาดเมนูสร้างสรรค์ในสไตล์พลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับ กดตรงนี้เลยครับ Subscribe เลยครับ